สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี ช่วงเวลานี้ช่วงเวลาประมาณ4 ทุ่มกว่าๆก็มาเจอกับผมเหมือนเดิมป๋าเล็กกินเต็ม นักตะลุยเว็บก็ วันนี้ พอดีเข้าไปดูในกลุ่มมาเขาบอกว่ามีอีกหนึ่งเกม ของ PG ที่มันกำลังแจกมันกำลังดังและเป็นตารางในของเราด้วยนะในของเราเลยนะเกมอะไรมังกรเสือเสือมังกรเหรอต้องไปดูเดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างหน่อยยังไม่เคยเล่นเหมือนกันเดี๋ยวเข้าไปพรีวิวให้ดูให้ชมนี่นะเกมใหม่ด้วย Dragon Tiger ไป ลองดู มันจะมาไหมเอาภาพสวยภาพดีนะถือว่าสวยเลยโอกาสเพิ่มเงินรางวัลรวมเป็น2เท่าไปซิ โอ้เสียงดังเดี๋ยวหรือปิดลำโพง <laughs> 20 บาทเลยเหรอบ้าไปจำทุนป๋าไว้ป๋ามี1,619 บาทตีกลมๆไปเหลือแค่1,600ก็พอ ก็ติดบัญชีไว้ติดไว้นี่แหละ เอาไว้ เหลือไว้ให้ทุกท่านได้พรีวิวเอากลางๆไป5 บาทก็พอ มา ไม่เคยนี่เป็นการเอามันไปธรรมดาเท่านั้นลอง เอาหมุนเองสักหน่อยก่อน หมุนเองมันก็ยังไงล่ะโธ่มาเสือมังกร ยังไง ยังมันต้องให้ตรงกันทั้ง3อันเลยละมัง โอ้25 บาท เอาไปเรื่อยๆนี่หมุนเองก่อนนะนี่หมุนเองก่อนนะกี่ทีแล้ว3 4 5 ทีแล้วมั้ง มา25 บาท อย่าลืมจำทุนไว้เมื่อกี้เท่าไหร่1,600เท่าไหร่ ตี1,600อ่ะดีข้างหลังจำข้างหลังว่า600พอมาไหม3ตัวปุ๊บปะอะไม่ได้ แหมสักหน่อย เดี๋ยวจะปล่อยแล้วจะปล่อยนะกดมา10 ทีแล้วกดเอง จะปล่อยให้มันหมุนแบบธรรมดาอีกสัก10 ที ดูดิมันจะได้ของเราไหมแม่ทำไมในกลุ่มเขาบอกกำลังมาเลยตัวนี้ บึ้ง สวย อยากรู้ว่ามันเต็ม3ตัวเนี่ยมันจะเป็นยังไงคูณเท่าไหร่คูณ100เลยทั้งบนทั้งล่างโอ้มีช่องข้างบนให้ดูเห็นไหมนุ่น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  อ้าวไม่ลงตรงกลางโถ นึกว่าได้ซะละได้ไม้มังกรไม่ มันตรงกลางซะอีก ยังไม่มา <laughs> ยัง เอ๊ โธ่มา ไปแบบธรรมดาอีกสัก10 ทีแล้วกันดูที่มันจะมาไหม เดี๋ยวมันไม่มาแบบธรรมดาเดี๋ยวจะไปแบบออโต้แล้ว30ไปเลยมันไส้ ราคา150 บาท มันต้องไปเยอะนะท่านเล่นอ้าว10 บาทนี่ว่าโอ้โหแอดไม่ได้ดูเลยโธ่ชีวิต ถึงว่ามันยุบไวแท้ เมื่อกี้แล้วว่าแอดกด5 บาทไป10 บาทได้ไง25 บาทไปเรื่อย10 บาทก็10 บาทอย่าไปกลัวอย่าไปหยอง 10 บาทคูณ30 ครั้งก็น่าจะเป็น300มา300ก็300สุดท้ายนะถ้ามันไม่เข้าออกนะแอดไปพาไปดูอื่นพาไปรีวิวอื่นดีกว่าโธ่เสือมังกรครั้งแรกไม่ประทับใจล่ะไป เทอร์โบ มาไหม มาไหม เกมใหม่ไม่แตก250คูณ25 275 บาท นี่หมุนเร็วๆนะมัน10ครั้ง10 บาทก็300ไปไปไปเดี๋ยวเวลามา อ้าว ไม่คูณอะไรได้300กว่าบาทเอาไปเรื่อยเลยเอางงโอ้550เอาก็เหมือนจะงงๆไม่รู้มันโดนอะไรตามนั้นนะ550 บาทโอเคครับ10 บาทนะนี่เบ็ด10 บาทนะเมื่อกี้ว่ากด5 บาทไปกด10 บาทได้ไงฟุกเฉยเลย ได้ทุนคืนมา ไหลมา550มันไม่ให้แล้วไปไหลไปอะไรเลย25 25คูณ2เป็น100 บาทอ๋อเมื่อกี้มันคูณ2อ่ะ เราไม่ได้ดูไง275ไงนี่ เรายังมีกำไรเหลือนี่นะ อีกสัก10ไหม ออโต้อีกสัก10ไป มาอย่าไปหยองเราไม่กลัวกันอยู่แล้ว ทุกการลงทุนมี25ได้คูณไม่ได้คูณ อ๋อถ้า2ช่องมันเหมือนกันถ้า2ช่องมันได้ไอ้นี่ ได้ตังค์เหมือนกันมันจะมาคูณกันเองคูณ2อ๋อ25 บาทยังไม่ขาดทุน ได้6 7 8 9ได้กำไรเกือบ300อ้าวไม่ยอมไปดีกว่า ถึง5 ที 10 นาทียังไปอีก30นะแอดอยากรู้ว่ะ ไป สวยอยากคูณดูที่มันจะคูณอีกไหม2อันนะ คูณ2เนี่ยมา25 25 50คูณ2 100โอเค ไป อันนี้เป็น10 บาทนะบอกให้รู้ก่อนนะ เรียกว่าจะปรับ5 บาทเล่นเอาตามสมควรโอ้โหอันนี้มา10 บาทเลย ก็ดีไม่ขาดทุนไป มาไม้ไม่มี scatter หรอมั้งอันนี้มีแค่คูณ2เฉยเลยมั้ง664อะไรอ่ะ มันให้แค่รอบเดียวเหรอ อีกรอบหนึ่งไม่มาเดี๋ยวไป มา ไม้ มา ขาดทุนไหม ไม่ได้2ไม่ได้คูณ25 25คูณ25ปั้ง50ได้100มามีอะไรนิดหน่อย25เอ๊ะจะหมุนเองว่ะขอหมุนเอง10 ทีได้ไหม ลองสิป๋าอยากหมุนว่ะปัง ไป ปล่อยไวเลย25ไม่ได้เรื่อง25คูณ25มาอีก100แหมเราก็ไม่ขาดทุนนะ1,600นี่1,700นี่แต่ขาดทุนแล้วเนี่ยอ้าว25มา25คูณ25มาเอ้ยหมุนเองเข้าท่าว่ะ หมุนเองเข้าท่ากว่าว่ะ ท่านนะ มาไหมเข้าทางไหม25สวย แต่ถ้าอย่างนี้ก็ถือว่ายังไอ้นี่นะเพราะเราเบ็ด10 บาทนะจะ25 25แล้วบางทีหมุนฟรีไปหลายรอบนะ25คูณ25มาไม่ต้องเนี้ย100 100ว่างสักรอบหนึ่งมากบประกบร้อยว่างสักรอบหนึ่งมาประกบร้อยแล้วเข้าท่านะ แต่เกมนี้ถ้าอ่านเกมก็น่าจะเป็นทรงๆที่ต้อง ไม่ได้ใช้เวลาอะไรมากมายรีบได้รีบออกรีบไปแต่เบ็ดต้องไอ้นี่นิดนึงเห็นไหมเพราะมันคูณเยอะนะ50 บาทนะมันต้อง อันนี้เยอะ ถ้ามาเล่น2 บาท 3 บาทนี่ผมว่า ปาว่ามันไม่น่าจะทำกำไร มาเรื่อยๆนะกดเองนะลองสิ กดเองดีกว่าจำไว้เกมนี้ใครเข้ามาเล่นกดเองดีกว่า2,000แล้วนะเมื่อกี้1,600นะกำไร400แล้วนะ เฮึบเฮึบไปไหมเหลือ2,000ถ้วนไม่ให้เราจะไป มันมีช่วงเวลาที่มันไหลช่วงเวลาที่มันให้กับไม่ให้นะ ได้ไหม เพราะเอ็นได้กำไรอยู่เอ็นไม่กลัวหรอก ไหนๆก็มาทำให้ทุกท่านดูแล้ว25ไม่คูณ25ไม่คูณ มา มายังไม่มา อุ้ย แม่ตกใจไม่ใช่ รวมอะไรโมโห อ่ะ100 1,800 25มา ได้ไหมอีก25มา25มา คูณสักที จะออกแล้ว ท่านได้ดูแล้วเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่ มันก็น่าเล่นนะพูดถึงนะ พูดถึงมันไม่ทำให้เราขาดทุนหรอกแต่ก็เข้าใจวิธีการเล่นวันนี้ป๋าไปก่อนละถือว่าได้ลองเกมเสือมังกรนี่แหละก็ใครชอบแนวอย่างนี้ก็เข้ามาเอ็ดว่าป๋าตามที่อ่านแล้วเป็นอีกหนึ่งเกมที่ก็น่าลงทุนพอสมควรแต่ก็น่าจะใช้ทุนทรัพย์ ลงทุนเยอะหน่อยแต่ว่าเอาตรงๆได้แน่เพราะมันคูณมาดีๆช่วงเวลามันไหลคูณนะปัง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 ติดกันอะช่วงนั้นโอเคได้ ก็วันนี้ไปแล้วแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าขอให้ทุกท่านได้โชคดีสุขสมหวังในทุกการเดิมพันแต่ก็อย่าลืมทุกการเดิมพันมีความเสี่ยง แล้วเจอกับป๋าใหม่ป๋าเล็กกินเต็มเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ